วันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านๆครับผมที่หมายตามเคยครับผมวันนี้เราจะทำยำวุ้นเส้นสูตรโบราณครับผมเส้นสูตรโบราณครับผมทำง่ายครับไม่ยากอย่างที่คิดครับผมก่อนอื่นครับมันจะมีอะไรบ้างครับมาดูส่วนผสมครับผมว่ามีอะไรบ้าง มีหมูสับครับผม แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ พริกขี้หนูซอย แล้วก็วุ้นเส้นครับผมวุ้นเส้นที่เราลวกแล้วนะครับผม แล้วก็หมูยอครับแล้วก็กุ้งแห้ง แล้วก็ถั่วลิสงครับผม และที่เห็นก็คือน้ำมะนาวกับน้ำปลาครับผมแล้วก็มี ตัดผงนัวสักหน่อยครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันได้แล้วครับผมยำวุ้นเส้นสูตรโบราณครับผม ให้เรานำเอาวุ้นเส้นลงไปก่อนครับผมเอาเส้นเทลงไปเลย พอเราวุ้นเส้นลงไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็ตามด้วยหมูยอครับ ใส่หมูยอลงไปเลยครับ วันนี้เครื่องแน่นๆเลยครับผมทำกินแบบบ้านๆนะครับเครื่องแน่นๆเลย แล้วก็ตามด้วย หมูสับครับผม นี่ครับหมูสับที่เราเอาไปลวกน้ำแล้วนะครับผมใส่ลงไปเลย วันนี้เราเน้นเครื่องครับผมเพราะวันนี้ผมจะกินยำวุ้นเส้น เอาเครื่องแน่นๆเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยคลุกเคล้าไว้ก่อนเรื่อยๆ ผมใช้วุ้นเส้นห่อเล็กประมาณสัก2ห่อครับผมถ้าใส่เยอะไปมันก็ดูว่ามันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เอาวุ้นเส้นพอดีกับอุปกรณ์ครับผม แห้งเลยครับใส่ไปเลยครับกุ้งแห้งแวบ วันนี้เครื่องผมแน่นมากเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูเลยครับ นี่เป็นไงครับพริกขี้หนูใส่ลงไปเลยแวบ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยต้นหอมผักชีครับผมไม่ง่าย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย น้ำมะนาวประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปเลย1 2เราค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเราจะปรุงก่อนมากไม่ได้เดี๋ยว มันจะทำให้เรามันเปรี้ยวเกินไปครับผม ตามด้วยน้ำปลาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครับผม น้ำปลา2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยแมบ แมบ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เราทำการลองชิมดูครับรสชาติเป็นแบบไหนลองชิมก่อนนะครับ ไม่ถ้าขาดเปรี้ยวก็เติมน้ำมะนาวไปเพิ่มครับ ผมใส่น้ำมะนาวเพิ่มประมาณสัก2ช้อนนะครับผม เดี๋ยวก็ตามด้วยน้ำปลาประมาณ1ช้อนครับ ผงนัวประมาณปลายช้อนชาครับผม เคล้าให้เข้ากันเลย ถ้าใครชอบหวานนะครับก็ตัดหวานได้เลยครับแต่ผมไม่ค่อยชอบหวานครับผม ถ้าใครชอบหวานก็ตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยได้นะครับ แล้วเราทำการชิมอีกรอบนึงครับผม รสชาติอร่อยมากเลยครับ ถั่วลิสงครับใครชอบความ กรอบนุ่มหรือว่าเคี้ยวอร่อยก็ตามด้วยถั่วลิสงลงไปครับใส่ถั่วลิสงไปเลยแวบ คลุกเคล้าเลยคลุกเคล้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมยำวุ้นเส้น สูตรโบราณครับผม ใส่ถั่วลิสงครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม ไงบ้างครับน่ารับทานไหมครับผมยำวุ้นเส้นสูตรโบราณครับผม น่ารับทานไหมครับผม ยังไงครับเครื่องแน่นๆครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากครับ